ไปสวัสดีค่ะเจอกันกับเอจีพึ่งพาเพลินนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงไทยทางไฟฟ้าเมืองพลนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกค่ะกิจกรรมดีๆนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆซื้อ1แถม1ค่ะ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นนะคะสี่ต่อด้วยกันก็คือใครอยากซักอบฟรีได้เลยค่ะ ซึ่งด้านหน้าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้าของอิเล็กโทรลักนะคะ ให้ซักอบฟรีนะคะสำหรับชาวเมืองพลอย่าลืมมาซักผ้ากันนะคะ ไปแล้วค่ะ เอามา200ไปดีมากค่ะไปสวัสดีค่ะเจอกันกับเอจีพึ่งพาเพลินนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงไทยทางไฟฟ้าเมืองพลนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกค่ะกิจกรรมดีๆนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆซื้อ1แถม1ค่ะ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นนะคะสี่ต่อด้วยกันก็คือใครอยากซักอบฟรีได้เลยค่ะ ซึ่งด้านหน้าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้าของอิเล็กโทรลักนะคะ ให้ซักอบฟรีนะคะสำหรับชาวเมืองพลอย่าลืมมาซักผ้ากันนะคะ ไปแล้วค่ะ เอามา200ไปดีมากค่ะไปสวัสดีค่ะเจอกันกับเอจีพึ่งพาเพลินนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงไทยทางไฟฟ้าเมืองพลนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกค่ะกิจกรรมดีๆนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆซื้อ1แถม1ค่ะ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นนะคะสี่ต่อด้วยกันก็คือใครอยากซักอบฟรีได้เลยค่ะ ซึ่งด้านหน้าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้าของอิเล็กโทรลักนะคะ ให้ซักอบฟรีนะคะสำหรับชาวเมืองพลอย่าลืมมาซักผ้ากันนะคะ ไปแล้วค่ะ เอามา200ไปดีมากค่ะไปสวัสดีค่ะเจอกันกับเอจีพึ่งพาเพลินนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงไทยทางไฟฟ้าเมืองพลนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกค่ะกิจกรรมดีๆนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆซื้อ1แถม1ค่ะ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นนะคะสี่ต่อด้วยกันก็คือใครอยากซักอบฟรีได้เลยค่ะ ซึ่งด้านหน้าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้าของอิเล็กโทรลักนะคะ ให้ซักอบฟรีนะคะสำหรับชาวเมืองพลอย่าลืมมาซักผ้ากันนะคะ ไปแล้วค่ะ เอามา200ไปดีมากค่ะ